ทุกคน นี่วัดพระธาตุเชิงเขาฮะ โรงแรมแกรนด์พฤกษาสิริซึ่งเป็นทางเลี่ยงเมืองแบบนี้ฉันเดินอ้อมโลกอีกแล้ววันนี้ฉันนึกว่าถนนมิตรภาพพหลโยธินค่ายอดิศรน่ะมันออกมาจากตรงนี้ก็จะเจอปรากฏว่าเป็นเลี่ยงเมืองแล้วอ้อมโลกกว่าเมื่อวานอีกค่ะ เราก็นึกว่าโอ้ฉันเจอทางลัดแล้วออกมาทางปรากฏว่าทางเลี่ยงเมืองนี้มันคนละเส้น กับพหลโยธินทุกคน ก็เลยต้องอ้อมแล้วก็ย้อนกลับไป นึกว่าผิดทางปรากฏถูกทางแต่ว่าเราไม่รู้จักไง เข้าใจปะ สรุปก็คือไกลกว่าเดิมเรารู้ทางลัดและตอนนี้ก็คือไปทางเทศบาลหนึ่งทะลุไปพหลตรงนั้นจะดีกว่า ถ้าออกทางนี้อ้อมค่ะ ออกทางเลี่ยงเมืองก็อ้อม มาทางยูเทิร์นเมื่อวานก็อ้อมสรุป เดินมาตรงทางค่ายอดิศรเข้าพหลซอยหนึ่ง และมีป้ายบอกว่าเข้าเชิงเขาเทศบาลหนึ่งจบเลยฮะ เทศบาล หนึ่งใช่ไหมเออเนี่ยเข้ามาตรงนี้แต่ที่เราเดินอ้อมมาแล้วไงก็ช่างหัวมัน ก็ถือว่าเราได้บรรยากาศว่า เรามีบุญวาสนาได้เห็นทางว่าตรงทางเลี่ยงเมืองเนี่ยมันไปเสาให้ไป อำเภอเฉลิมพระเกียรติ หนองแซงนู้นนู่นนู่นทางนู้น เราก็นึกว่าออกมาแล้วจะถึงพหลจะถึงค่ายอดิศรปรากฏมันไม่ใช่ค่ะทุกคน สรุปก็คืออ้อมโลกเป็นโรงแรมที่แบบผู้มีบุญถึงจะได้เข้ามาพักในนี้ได้แล้วก็ได้เห็นวัดเห็นวังเห็นเจดีย์ทองต้องมีบุญต้องแบบ คุ้มค่ากับการเกิดมาทุกคน นะฮะ ไม่นั้นจะไม่รู้ถึงความยากลำบากค่ะทุกคนว่าความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คู่บ้านคู่เมืองหลวงพ่อรวยเนี่ยฮะพระธาตุเชิงเดี๋ยวจะนอนอยู่ในห้องทำหลักสูตรสองชั่วโมงไม่ไปไหนแล้วค่ะ พักร่างทุกคน ดูเงาซะก่อนฉันตากแดดขนาดไหนทุกคน นี่ฮะ ร่มรื่นแล้วตรงนี้ มีกล้วยให้เห็นนะฮะ ดูสินี่มีกล้วยด้วยกล้วยมันก็ขึ้นง่ายอะฮะ นี่ฮะ สรุป ถนนเลี่ยงเมืองนี้อ้อมโลกค่ะทุกคนถ้าเกิดจะไป รถไฟถ้าเกิดจะไปรถไฟถนนสุดบรรทัด นะฮะโลตัสนะออกทาง หลังวัดไปเลยทะลุไปเลยฮะอันนั้นนึกว่าไกลแล้วนะก็ยังใกล้กว่าอ้อมโลกแบบนี้ ตายฉันจับท้อเลย แต่ฉันก็ภูมิใจนะฮะว่ามีวันนี้ ได้มาโรงแรมหรูหราไฮโซแล้วก็อยู่ติดวัดที่แบบ หลวงพ่อรวย วัดพระธาตุเชิงเขาก็ขึ้นไปแล้ววันนี้จะขอพักร่างนี่ฮะถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเย็นๆค่อยออกมาซื้อน้ำแข็งก้อนไว้เคี้ยวเล่นนะฮะทุกคน นี่ค่ะ ถึงแล้ว นี่ค่ะสวยงาม คุ้มไหมล่ะคุ้มไหมล่ะ นี่ค่ะ เลิศเลอ perfect เราอยู่บนสุดตรงนี้ฮะเห็นพระธาตุสีทองชัดมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้อาหารเช้าเรามาลุ้นกันเนาะนางเงือกรออยู่นะจ๊ะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ห้องอาหาร เอ๊ะมีน้ำเย็นไหม มีน้ำเย็นไหมฮะ นี่ทุกคน นี่นะครับ มีทั้งที่อำเภอพระพุทธบาทแล้วก็ ที่นี่นะฮะ นี่ฮะ จองได้ เดี๋ยวเอากุญแจก่อนฝากกุญแจไว้ที่แม่บ้าน จ้ะลืมนะจ๊ะ ถึงห้องแล้วจ้าทุกคนแอร์เย็นฉ่ำสบายนี่ฮะ พระธาตุเชิงเขาหลวงพ่อรวยปราสาทที่เก่าทุกคนเราเดินไปทางนี้ตกลงสรุป เดินไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเราออกถนนเลี่ยงเมืองอ้อมฮะ สรุปก็คือพระเอ่อวัดเชิงเขามายากมากแต่มาแล้วคุ้มค่ามากแต่ก็ไม่ยากสำหรับคนที่มีบุญนะฮะก็เดินกันนะฮะยิ่งกว่าขึ้นภูเขาภูกระดึงฮะ นี่ฮะสุดยอดห้องมากๆเลยนะฮะแกรนด์พฤกษาสิริฮะทุกคนเลิศมากเย็นฉ่ำบริการดีเลิศอาหารอร่อยบริการดีงามฮะ โอ้ยขอพักร่างทำหลักสูตรก่อนนะทุกคนวันนี้ไปเดินตลอดมาฮะทุกคน นะฮะนี่ฮะฝาก อี พี นี้ด้วยทุกคนครับ